วันนี้มารับชมด้วยตัวเองครับ ก็ขอบคุณทางท่อน้ำไทยเป็นอย่างสูงครับติดตามต่อครับคู่เอกครับยกที่3ครับครึ่งทางครับ สถานการณ์ตอนนี้นี่สิงห์จะตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้ครับ ตอนนี้ดึงออกมาขยันบ้างครับรับเยอะนี่ไม่ดีแน่ครับ อาวุธ ที่รับเข้าไปนี่ไม่ตอบโต้มันไม่มีคะแนนให้ครับ พยายามสอดแขนครับชิงความได้เปรียบกันอยู่ครับแยกมาก่อน
ก็พยายามกดแขนเอกลักษณ์ไว้ด้วยโอ้ยขวาไปครับขวาคืนมา เตะขวาครับสิงห์ ก็อยู่ที่ว่าแผนของใครจะเนียบกว่ากันครับ 1-2 ครับออกหมัด เอกลักษณ์ถีบซ้ายนำแทงซ้ายครับสิงห์ครับ เอกลักษณ์กดแขนแล้วตีเข่าขวาครับเจอเข่าขวาของสิงห์ และก็ขวาครับเนไป ตีกันได้ยาวๆล่ะครับของชอบเลยนะครับเอกลักษณ์ เนี่ยครับไล่แขน ไล่แขนกดแขนนะครับเนี่ยครับ คือข้างล่างก็ตีกันไปครับข้างบนนี่ก็ต้องพยายามสร้าง จังหวะแล้วก็หาโอกาสนะครับจับให้มันถนัดถนีโอ้ยเตะขวาต่อยขวา
เอาครับเริ่มที่จะมีตอบโต้มาบ้างครับ วงในนี่ข้างบนก็ไล่ใช้กำลังข้างล่างก็ตีครับใช้กำลังพละกำลังเยอะครับอยู่ที่ว่าท่าทรหดใครจะเหนือกว่ากันครับตีไปก่อนจากแยกก่อน
ขยับจิ้มหมัดแล้วก็หมัดขวาครับ ซ้ายจิ้มขวา โจนซ้ายขวาขึ้นมาครับสิงห์ เนี่ยครับไม่ยอมให้เอกลักษณ์จับได้ถนัดถนีครับ กับ ตีซ้ายครับเอาจนได้ครับเอกลักษณ์กรรมการดารินแยกมา ขยับเดินต่อครับ สิงห์เตะซ้ายครับหมัดครับไม่โดน ขวาคืนเอางัดศอกซ้ายคืนมาเหมือนกัน
เอาครับ มาแบบไหนคืนแบบนั้นครับเสียบเข่าครับเอกลักษณ์ตีคืนไปครับทางด้านสิงห์ครับดันดันดันเอาไว้แล้วเสียบเข่าสุดท้ายรอจังหวะอยู่แล้วครับขาลอยครับปัดไปขาไปเลย
ต่อยลำตัวแล้วก็ขึ้นบนครับสิงห์ออกซ้ายหน้าเจอขวาของเอกลักษณ์ ถีบขวาครับเอกลักษณ์ครับ เตะพับนอกเนี่ยเตะมาเจอศอกของเอกลักษณ์ ตั้งแขนดันตีซ้ายครับ แล้วก็ซ้ายไปอีกทีหนึ่ง อาศัยความถี่ครับเอกลักษณ์แทงมาครับมีศอกด้วย
จังหวะกดแขนครับตีครับ โอ้สิงห์รับไป 3-4 เข่าเหมือนกันครับ ค่อยๆเดินมาเอกลักษณ์เจอแข้งซ้ายเกี่ยวแล้วจะต่อยหมัดยังไม่โดนครับทางด้านเอกลักษณ์เดินต่อแข้งซ้ายครับสิงห์สกัดเอาไว้ ขยับขยับรอจังหวะครับยังไงดีครับหมัดขวาดักไว้ก่อนครับสิงห์ตีครับ บิดมาหาเหลี่ยม ต่างฝ่ายต่างขวางครับคนหนึ่งขวางคนหนึ่งก็ล็อกเอาไว้ครับ
แยกมาครับยังเดินต่อครับเอกลักษณ์ หมดยกที่3ครับ
น่าชื่นใจครับ
เอาละครับยกที่4ครับคู่เอกคู่ไฮไลท์ หมัดขวาซ้ายของสิงห์ตีเข่าขวามาเจอขวาโต้จากเอกลักษณ์ เตะมาเตะคืนครับขวาไปปักศอกขวาครับสิงห์ครับ เอกลักษณ์ตีขวาเจอยัดซ้ายราคา กดแขนตีเข่าขวาครับเอกลักษณ์ เข่าซ้าย เหน็บขวาคืนเนี่ยครับก็ต้องเหน็บคืนไม่ให้เสียเปรียบ
เอาครับแยกครับ ขยับมาถึงก็ล็อกกันครับชิงความได้เปรียบครับพยายามที่จะตีครับเจอ ขาของเอกลักษณ์นี่ต้องบอกว่าเกะกะไปหมดครับซ้ายทีขวาทีครับเตะซ้ายมาซ้ายคืนทีไปก่อนครับเอกลักษณ์
เมื่อสักครู่นี้กองเชียร์ของสิงห์ ส.โชคมีชัยครับ สาวสวย ให้กำลังใจทางด้านของสิงห์ครับ เตะขวาซ้าย แข้งซ้ายหน้าครับของสิงห์ครับเอกลักษณ์เตะขวา ถีบซ้ายนำตัดล่างตัดล่างหมัด1 2 3ครับ
ดูเน้นดูขยันออกมากขึ้นครับทางด้านสิงห์ครับจังหวะขวางครับขวางได้ตีโค้งๆไปอัดหลังไปก่อนครับทางด้านเอกลักษณ์ครับ แล้วก็ขวางคาไว้เลยครับแยกออกมาก่อนเดินครับ ทางด้านเอกลักษณ์ครับถีบไปพยายามที่จะเกี่ยวยังเกี่ยวไม่ได้ครับทางด้านสิงห์ ถอยถอยครับถอยแล้วหมัดครับใช้หมัดแต่สับศอกคืนมายังไม่โดนแต่ถีบสกัดเอาไว้ก่อนเตะซ้ายครับทางด้านสิงห์
เดินไปเรื่อยครับเอกลักษณ์งัดศอกครับสิงห์ครับ งัดซ้ายไม่ถึง ศอกขวาครับแม่ศอกนี้ดีครับเอกลักษณ์พยักหน้าเอาอีกครับศอกซ้ายไม่ได้ตีเข่าขวาครับเอกลักษณ์ พยายามจะแก้ตามตำรานะครับมวยเข่าก็ต้องแก้ด้วยศอกตีเข่าซ้ายครับเอกลักษณ์ และนรินทร์ผ่องหิรัญครับแยก
โอ้ดูจังหวะล็อกลัดนี่เหนียวดีเหลือเกินครับ ถีบเอาไว้ก่อนครับ ค่อยๆถีบไปครับทำลายจังหวะไปเรื่อยๆครับหมัดโอ้แล้วการคอครับเมาเลยครับ เมาครับทางด้านสิงห์ครับทางด้านเอกลักษณ์ขยับเข้าไปโอ้
โอ้โหซึมไปเลยครับ โอ้แต่ว่าทรงดีเหลือเกินครับไปเก็บอาการดีครับทางด้านของสิงห์ ละครับจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยไหมฮะถีบขวาครับ ยังมึนอยู่นะครับยังมึนอยู่ครับออกซ้ายหน้า ทีเด็ดจริงๆครับจิ้มซ้ายครับทางด้านของเอกลักษณ์ แล้วก็ถึงตัวตีเข่าครับ กรรมการนรินทร์แยกออกมา
โอ้ยังพอมีเวลาด้วยครับ แต่ก็อย่างที่พี่ป๋องบอกครับต้องชื่นชมครับทางด้านสิงห์ครับ โดนไปยังเก็บอาการเก็บทรงได้ดีครับ แต่ตอนนี้ต้องหาจุดเปลี่ยนคืนครับ ขยับขยับเตะมาเกี่ยวได้แล้วเจอศอกของเอกลักษณ์เข้าไปอีกครับวงในรวบเอาไว้ครับตี ล็อกกดแขนมาก่อนครับแยกครับแยกมา
นี่ครับ ก็ผมตั้งใจจะเอาเสื้อให้คนนี้ครับตอนเปิดรายการครับมันโยนพลาดไปนิดเดียว หมดยกที่4ครับ จะเป็นชาวเอเชียนะครับที่มาชมมวยที่สนามมวยเวทีราชดำเนิน
ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอพี่ป๋องไปเบิกเสื้อมาใหม่ครับแล้วเดี๋ยวโยนให้ใหม่ครับ
<laughs> เอาให้สักหนึ่งคันรถ10 ล้อเลยครับอ่ะยกที่5ยกสุดท้ายนะครับเอาเตะขวาครับดักเอาไว้ ยังไม่เปิดเกมเดินนะครับเพราะว่าเอกลักษณ์นี่ปิดเกมเดินของสิงห์ครับด้วยการเดินเข้าหา
เอาครับขยับเดินเข้าไปครับ ล็อกขวางเอาไว้ครับ โอ้ นี่ก็เดินดีจริงๆครับ ขยับเตะเจอถีบสกัดเอาไว้ก่อนครับ เอกลักษณ์วันนี้นี่ตั้งใจเต็มที่ครับเตะขวาครับเซนสิงห์ครับถีบไปก่อน
โอ้เป็นตัวอย่างของความมีวินัยความเป็นมืออาชีพมากๆนะครับ โอ้นี่มีรายการจะว่าไปแล้วก็อีก2 อาทิตย์ข้างหน้าเลยนะครับเอกลักษณ์แต่ว่าซ้อมรักษาร่างกายอยู่ตลอดเวลาครับ คือถ้าเกิดมีให้ มาแทนแบบนี้ก็ทันทีเลยครับแล้วมาแบบพร้อมจริงๆครับ เหมือนต้องขึ้นชกในรายการวันนี้ปกติเลยครับเอกลักษณ์ต้องชื่นชมเลยฮะ
ใช่ นี่แหละครับการเต็มตัวการฟิตซ้อมครับบางที มันอาจจะต้องใส่ความเข้มข้นไปด้วยครับเพราะว่าบางทีต้องมาเข้าเวรแทนครับแต่ตอนนี้ครับเน้นที่หมัดครับทางด้านสิงห์ครับ ก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้ครับ ไอ้ที่ว่าแน่ๆนี่นอนแน่นิ่งมาหลายคนแล้วเหมือนกันครับถ้าประมาทครับ
ศอกขวา ตัดล่างแล้วก็ขึ้นบนครับสิงห์ โอ้โห มายกนี้มาคึกคักครับ ทีมงานก็ต้องสั่งลุยเต็มที่ครับ เกี่ยวแล้วหมัด 1-2 ครับ ก็บล็อกสวมหมวกกันน็อกแน่นถีบขวาไว้ครับเอกลักษณ์ อายุห่างกัน4 ปีนะครับ สิงห์นี่20ส่วนเอกลักษณ์24
ก็พยายามครับยังมีความพยายามอยู่ครับทางด้านสิงห์ครับทีไปก่อนครับ เอกลักษณ์วนออกมาครับ ออกมาถอยตั้งรับบ้างครับ หลังจากที่เดินขู่ไปในช่วงต้นยกครับ เอาละครับเปิดโอกาสให้สิงห์ครับทีนี้ขยับต่อยหมัดครับเน้นลำตัว ยังไงดีครับต่อยต่อยครับ เข้าไม่เข้าก็ต้องต่อยไว้ก่อนครับสำหรับทางด้านสิงห์
นรินทร์ผ่องหิรันครับแยกออกมาครับยังไม่ท้อครับ ไปต่อครับ นี่ครับค่ายมวยส.โชคมีชัยก็จะต้องให้นักมวยนี่ ไม่มีเดินจงกรมนะครับ คือต้องให้เดินจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยครับ เนี่ยครับ จะมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนก็ต้องให้พยายามครับ ถ้าเกิด ท้อแท้สิ้นหวังซะก็จบ แต่ถ้าเกิดยังมีความพยายามอยู่บางทีก็แหมจับพลัดจับพลู แหมจะตีก็ไม่ได้ซะแล้วครับเอกลักษณ์ยกซ้ายบังเอาไว้
คือถ้ายังมีความพยายามอยู่ก็ยังได้ลุ้นอยู่ทุกวินาทีแหละครับ เอาครับเรียบร้อยครับ ครบ5ยกครับ นี่ครับขอโทษขอโพยกันครับ มาเจอกันภาคนี้ภาคที่2ครับ เต็มที่แหละครับ กรรมการนรินทร์ครับรวบรวมใบคะแนนครับ มาถึงใบที่2ครับแล้วก็ใบสุดท้ายครับ หันไปชูให้นักชกมุมน้ำเงินครับเอกลักษณ์ ส.สมานการ์เมนครับแก้มือได้สำเร็จครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับยินดีกับผู้ชนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่เดียวแล้วกลับมาติดตามช่วง